สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมค่ะกดตัวข้างบนตัวที่3เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านนั้นดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะชาวราศีมีนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะโอ้โหงานปังปากมีเสน่ห์มีโชคมีลาภค่ะช่วงนี้ เอาล่ะคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีมีนมาเริ่มฟังกันได้เลยค่ะดวงชะตาของท่านนั้นนะคะช่วงเดือนกรกฎาคมปี 65 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างการงานจะติดขัดไหมการเงินและโชคลาภจะมีข่าวดีจริงหรือไม่ ความรักเป็นยังไงบ้างสุขภาพช่วงนี้ต้องระวังอะไรบ้างนะคะ จะบอกให้ท่านนั้นได้รับทราบในทุกๆเรื่องกันเลยทีเดียวค่ะและช่วงนี้นะคะมีเรื่องอะไรบ้างหรือไม่ที่ท่านนั้นจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะเรามาเริ่มที่การงานก่อนค่ะเป็นอันดับแรก ช่วงเดือนนี้นะคะชาวราศีมีนท่านจะมีการจบจากอีกอย่างเพื่อเริ่มทำอีกอย่างค่ะคนจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนผลักดันให้โอกาส จะมีคนคอยให้กำลังใจคอยเคียงข้างนะคะโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน จะมอบหมายให้ท่านได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆที่ท้าทายความสามารถท่านจะเปิดโอกาสให้ชาวราศีมีนได้โชว์ศักยภาพได้โชว์ฝีมือในการทำงานนั่นเองค่ะช่วงนี้ปัญหาบางอย่างที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาหรือว่าที่ท่านเจอในช่วงเดือนนี้นะคะจะมีทางออกจะมีทางแก้ไขค่ะหรือไม่ก็จะมีปัญหาบางอย่างนะคะที่จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยด้วยเช่นเดียวกันในช่วงนี้เรียกได้ว่าจะมีคนเข้ามาช่วยท่านแก้ไขกับปัญหาที่ท่านนั้นหาทางออกไม่ได้นะคะจะมีคนเข้ามาให้โอกาสเสนอสิ่งดีๆให้กับชาวราศีมีนบางท่านช่วงนี้ท่านจะได้ทำงานพิเศษโดยที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้ทำนะคะเช่นนะคะจู่ๆก็มีคนเข้ามาใช้ไหว้วานทำนั่นทำนี่ให้หน่อยนะหรือไม่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะในที่ทำงานใช้ไหว้วานให้ท่านนั้นไปทำนั่นทำนี่นะคะ แล้วท่านจะให้ค่าตอบแทน เป็นรายรับพิเศษนั่นเองค่ะหรือว่าเงินพิเศษหรือว่าบางท่านนะคะจะมีคนมีงานล้นมือเขาทำงานไม่ทันเขาจะมาขอความช่วยเหลือให้ท่านนั้นช่วยเขาทำงานนะคะช่วงนี้หลายท่านจะได้ทำงานพิเศษโดยที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำหรือว่า คาดไม่ถึงค่ะช่วงนี้ใครที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป ท่านจะยุ่งกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ บางท่านก็ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำหรือว่าทำอาชีพที่2ที่3ช่วงนี้ท่านจะยุ่งมาก ยุ่งจนแทบไม่มีเวลาส่วนตัวนะคะ และช่วงนี้ท่านจะได้ทำงานที่ไม่อยากจะทำค่ะ ไม่อยากจะทำหรอกงานนี้ เพราะว่าไม่ใช่งานของท่านบ้างละ แต่ในความรู้สึกถึงแม้ว่ายังไงก็ตามท่านก็จะมีความรู้สึกว่าไม่อยากทำอ่ะ แต่ว่าน้ำท่วมปากปฏิเสธก็ไม่ได้จำใจทำนะคะ ช่วงนี้ใครที่ทำมาค้าขายค่ะ ไม่ว่าท่านจะขายอะไรก็ตาม ขายอาหารขายของกิน ขายเครื่องประดับขายนู่นนี่นั่นนะคะ ทั้งที่มีหน้าร้านและขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ รวมไปถึงนักลงทุนต่างๆ ลงทุนน้ำมัน ลงทุนทองคำ ลงทุนเหรียญอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีผลกำไรเพิ่มขึ้น หากท่านค้าขายพยายามทำการตลาดจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆ ถ้าเป็นไปได้ให้ปรับโปรโมชั่นที่โดนใจคนยุคใหม่ และให้เข้ากับยุคนี้นะคะ ก็คือว่าให้เข้ากับเศรษฐกิจในช่วงนี้ หากท่านทำได้ยอดขายของท่านจะเพิ่มขึ้นโดยที่ท่านคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ แต่หากท่านเป็นนักลงทุน ท่านจะต้องลงทุนอย่างระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้ อย่าโลภมากให้ค่อยๆลงทุนหรือว่าอย่าโลภมากอย่าใจใหญ่ ต้องมีความละเอียดรอบคอบให้มากๆนะคะ อย่าทุ่มจนหมดตัว ช่วงนี้ชาวราศีมีนท่านจะมีโอกาสได้เดินทางไปนั่นมานี่บ่อยขึ้น ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวจะมีเหตุให้ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะนะคะ จะมีอะไรให้ท่านทำอยู่ตลอดเวลาในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านใดที่ทำงานประจำ ท่านนั้นคนเดียวทำหลายหน้าที่รับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกันค่ะ มีภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้น มีดวงได้แก้ไขกับปัญหาบางอย่าง หรือว่าจะได้แก้ไขงานให้กับคนอื่น หรือเป็นงานที่ท่านทำเสร็จไปแล้วแต่โดนส่งกลับให้แก้ไขบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือไม่ก็เอกสารบางอย่างจะมีการส่งมาให้ท่านนั้นเพิ่มเอกสารบางอย่างเข้าไป ช่วงนี้ท่านจะทำอะไรขอให้ท่าน save ตัวเองให้ดีๆนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงระยะเวลานี้ โดยเฉพาะใครที่ทำงานประจำพฤติกรรมขาดลามาสายอย่าเพิ่งทำในช่วงนี้ ขยันเข้าไว้สร้างภาพเข้าไว้ เพราะว่าช่วงนี้มีคนจ้องที่จะจับผิด มีคนจ้องที่จะทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง เขาจะพูดนินทาว่าร้าย ทำลายท่าน พูดให้ท่านเสียหายหายในทุกๆอย่างนะคะ เขาจะทำทุกวิถีทางค่ะ ทั้งคำพูดและการกระทำ ช่วงนี้ให้ท่านควบคุมอารมณ์ของท่านให้ดีๆ ได้ยินได้ฟังอะไรมาไม่ต้องไปสนใจให้ปล่อยผ่าน ไม่ต้องไปอธิบาย ถ้าเราไม่ได้ทำให้เงียบจะดีกว่า เลือกเงียบจะเป็นการดีที่สุด เพราะว่าท่านยิ่งพูด ท่านยิ่งจะบานปลาย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยิ่งเข้าตัวนะคะ ช่วงนี้ท่านหงุดหงิดหัวร้อนง่ายมากค่ะ ยิ่งพูดไป เรื่องที่ท่านไม่ได้ทำคนกลับจะเชื่อว่าท่านทำนะคะ เงียบๆช่วงนี้เงียบไว้ได้กำไรค่ะ ปากไวด้วยนะคะ ช่วงนี้ปากไวมากคิดยังไงพูดอย่างนั้น ฉะนั้นให้คิดก่อนพูด หากพูดไม่คิดชีวิตของท่านจะเปลี่ยนในทันทีนะคะ พูดดีก็จะได้ดี พูดไม่ดีโอ้โหเรื่องยุ่งๆตามมาในทันทีเช่นเดียวกันค่ะ งานบางท่านช่วงนี้จะมีการหยุดงานบางอย่างเอาไว้ก่อนนะคะ งานที่ท่านกำลังทำบางอย่างอาจจะมีการหยุดให้ทำเอาไว้ก่อน เพื่อที่ว่าใจท่านหันไปทำงานชิ้นใหม่ที่เข้ามาและสำคัญเร่งด่วนกว่านั่นเองค่ะ ท่านจะมีโชคนะคะในช่วงระยะเวลานี้ จะมีโชคจากการเดินทาง ช่วงนี้อาจจะเป็นการเดินทางติดต่อธุระหรือว่าติดต่อเจรจาเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ ท่านมีดวงที่จะประสบความสำเร็จค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นโชคลาภของท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคำว่าโชคลาภหลายๆท่านก็นึกถึงแต่ คำว่าลาภลอยเงินเทวดาเงิน ที่ได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ว่าบางท่านพื้นฐานดวงท่านในช่วงนี้อาจจะได้โชคลาภในลักษณะของข่าวดีเรื่องงาน เจรจาคุยงานประสบความสำเร็จหรือว่าทำงาน โปรเจกต์นี้เสร็จแล้วได้เงินจะเป็นประมาณนี้นะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมีนหากที่ผ่านมาการเงินของท่านติดติดขัดขัดนะคะ รายรับ ไม่พอกับรายจ่าย เรียกได้ว่าหมุนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตก็ยังไม่พอใช้นะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังช่วงนี้ท่านจะดีขึ้นอยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้ค่ะ หากเงินขาดมือก็มักจะมีเหตุให้ได้เงินเข้ามือมานะคะ ซึ่งเกิดจากช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องการเงินค่ะ เช่นท่านจะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินมีใครบางคนภายในบ้านให้เงินท่านใช้ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินท่านใช้นะคะ หรือไม่ก็มีคนในบ้านบางคนค่ะที่เขาช่วยเหลือตัวเองได้เขาจะช่วยท่านแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายอาจจะเป็นบุตรหลานหรือว่าญาติพี่น้องอาจจะเป็นแฟนสามีภรรยาก็ได้นะคะ ช่วงนี้ท่านจะได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ช่วงนี้ ชาวราศีมีนปากมีเสน่ห์ท่านพูดโน้มน้าวจิตใจคนได้ดี พูดจาน่าเชื่อถือนะคะฉะนั้นหากอยากจะขอผ่อนผันหนี้สินหรือว่าอยากจะทวงหนี้ทวงสินจากใครในช่วงนี้ ให้ท่านเข้าไปพูดคุยได้เลยนะคะ ให้เข้าไปทวงถามเขา โอกาสที่ท่านจะได้เงินคืนมานั้นมีสูงมาก ถึงแม้ว่าเขาจะใช้ไม่หมดแต่อย่างน้อยๆ ก็ดีกว่าท่านนั้นไม่ไปพูดคุยไม่ไปขอเงินคืนจากเขานะคะ ในช่วงนี้ค่ะโอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จในการเจรจาเรื่องต่างๆมีสูงมากๆ มีดวงยื่นกู้สำเร็จด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าบางท่านนั้นยังจะต้องอาศัยการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินต่างๆนะคะ เพื่อนำเงินมาหมุนเวียนในร้านค้าหรือว่าในธุรกิจของตัวท่านนะคะ บางครั้งบางท่านในช่วงนี้จำเป็นจะต้องกู้ยืมเงิน เพื่อมาใช้จ่ายธุระที่สำคัญสำคัญด้วยนะคะ ช่วงนี้ค่ะรายจ่ายภายในบ้าน บางอย่างของชาวราศีมีนจะเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายาย บุตรหลานอยู่ด้วย รวมไปถึงบ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ น้องหมาน้องแมวนก อะไรประมาณนี้สมมุตินะคะ หากท่านมีสัตว์เลี้ยงภายในบ้านค่ะ ช่วงระยะเวลานี้ สิ่งที่บอกมาทั้งหมดนี้รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลเหล่านี้จะเพิ่มขึ้นโดยที่ท่านคาดไม่ถึงนะคะ หากไม่หมดไปกับการดูแลสุขภาพ ก็จะหมดไปกับการซื้อนั่นซื้อนี่ให้เขา ซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ให้น้องหมาน้องแมวให้กับ บุตรหลานของท่านก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางท่านมีโอกาสอยากจะให้เงินบิดามารดาใช้ก็มีด้วยเช่นเดียวกัน ท่านจะหมดเงินไปกับรถค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ หมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยว หมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่นะคะ ใครที่มีรถให้ระมัดระวังให้ดีๆ ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านมีดวงจะเสียเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เงินของท่านมาไวไปไวค่ะ ชาวราศีมีน ต่อให้เงินเข้ามาเยอะออกเยอะเงินเข้ามาทีไร มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นต้องใช้จ่ายออกไปทุกทีนะคะ ช่วงนี้จะได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงบ่อยขึ้น ออกงานสังคม เปย์คนในบ้าน ล้วนแล้วแต่เป็นที่มาของรายจ่ายของท่านทั้งสิ้นนะคะ หากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวขอให้ท่านนั้นมีสติในการใช้เงินให้มากๆค่ะ ช่วงระยะเวลานี้พยายามอย่าเอฟสินค้าบ่อยนะคะ แต่โดยรวมแล้วการเงินของท่านนั้น รอดค่ะ ระวังแค่จะเจอของที่อยากได้และราคาถูกก็พอค่ะ เอฟไปเรื่อย เอฟไปเรื่อย รู้ตัวอีกทีเงินในบัญชีนี้ยุบไปเยอะเลยนะคะ โชคลาภของท่านในช่วงระยะเวลานี้มีมาในหลายลักษณะนะคะ เช่นจะมีคนคอยช่วยเหลือ หรือว่าท่านจะสามารถแก้ไขกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างสำเร็จ และงานจะนำข่าวดีมาให้ท่านค่ะ ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ช่วงระยะเวลานี้อยากให้ท่านนั้นเสี่ยงน้อยลง อย่าเสี่ยงเยอะเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าโชคลาภจากตรงนี้มีน้อยมากค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้ท่านจะมีคนเข้ามาให้ได้พูดคุยคลายเหงานะคะ แต่ขอให้ดูให้ดีๆ ว่าเขาเป็นคนโสด ว่าเขาเป็นคนโสดจริงหรือไม่นะคะ อย่าเพิ่งจริงจัง คุยกันไปก่อน อย่าเพิ่งไว้ใจเขามากจนเกินไปค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ท่านและคู่ครองจะเข้าอกเข้าใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันดี แต่ไม่ค่อยจะมีเวลา อยู่ใกล้กันมากนักนะคะ เนื่องจากต่างคนต่างยุ่ง ช่วงระยะเวลานี้ไม่ค่อยมีเรื่องงอนกันด้วย ไม่ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงขั้นความรักหวานชื่น แต่ความสัมพันธ์อยู่ในช่วงเห็นอกเห็นใจ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีค่ะ ในช่วงนี้จะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันบ่อยด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ เอาใจช่วยค่ะชาวราศีมีนเดือนกรกฎาคม ให้ทุกท่านนั้นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย ขอให้ท่านนั้นดวงดี มีโชคมีลาภ สวัสดีค่ะ